สวัสดีครับเลขดับหวยเด็ดแนวทางการหาเลขดับคัดเลขเด่น โดยใช้สถิติทางคณิตศาสตร์ ในการหาเลขสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมสำหรับคลิปนี้จะนำเสนอนะครับ2ตัวล่างนะครับผมนะ2ตัวล่าง ในส่วนของหลักร้อยเลขดับเอ้ยหลัก10เลขดับแล้วครับหลักหน่วยเลขดับนะครับ10นะครับ10ล่างก็จะเป็น 6 4 9 7 1 0 8 อันนี้คือดับนะครับ ดับหลัก10ล่างนะครับหลักหน่วยล่างก็จะเป็น 4 6 1 8 2 5 อันนี้คือดับนะครับก็จะเหลือเด่น 2 3 5 อันนี้คือหลัก10นะครับแล้วก็ 0 3 7 9 อันนี้คือหลักหน่วยล่างนะครับก็จะจับคู่ก็จะเป็น 0 2 2 0 2 3 2 7 2 9นะครับ2 3เอ้ย3 0 3 3 3 7 3 9 5 0 5 3 5 7 5 9นะครับประมาณนี้นะครับประมาณนี้อันนี้คือใช้ ไม่ได้ใช้ในส่วนของเลขดับล่างทุกหลักมาพิจารณานะครับตรงนี้คือใช้ปักหลักเลยโดยใช้ ดูจากสถิติของเลขเรียงเบอร์ก็คือ เป็นสถิติการดับนะครับก็มาเอามาให้ดูนะครับในส่วนตรงนี้นะครับผมในส่วนตรงนี้ก็ถ้าจะให้เลือกนะครับถ้าจะให้เลือกหรือว่า จับคู่ให้นะครับก็จะเป็นในรูปแบบนี้นะครับตรงนี้นะผมขออนุญาตวงกลมนะครับนะตรงนี้ นะครับ อันนี้เลยผมให้เน้นตัวนี้นะครับ อันนี้นะครับก็เป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะครับหรือว่าใครไม่ชอบที่ผมเลือกให้ก็จะมีอยู่ในกรอบนี้นะครับแต่ถ้าไม่มีในกรอบให้ผ่านเลยนะครับให้ผ่านเลยนะครับก็เป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะครับไม่แนะนำให้ ลงทุนเยอะนะครับถ้าไม่ชอบนะครับถ้าไม่ชอบนะครับ อันนี้คือผมเลือกให้นะครับและก็แนวทางมันน่าจะมาแบบนี้นะครับตรงนี้ไม่เกี่ยวกับในส่วนของเลขตารางหรือว่าเลขดับล่างทุกหลักนะครับตรงนี้คือผมใช้ในส่วนของ สถิติการดับนะครับโดยใช้ ในส่วนของ เรียงเบอร์มาเป็นตัว ทำสถิตินะครับก็ได้ในรูปแบบนี้นะครับนะในรูปแบบนี้นะครับก็จับคู่เรียบร้อยก็สำหรับคลิปนี้นะครับเป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเลขดับหวยเด็ดสำหรับวันนี้คลิปนี้สวัสดีครับ